สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับ มื้อบ่ายนะครับ เป็น ตำกระท้อนนะครับ ตำง่ายๆนะครับ มี พริกมีชูรสมี น้ำปลาปลาร้าน้ำตาล แล้วก็กระท้อนนะครับ ผม ไม่ได้ใส่อะไร เกิดอาการเปรี้ยวปากอยากลอง กินนะครับก็เลย ชิมดูนะครับ พอดีได้กระท้อน มานะครับ มีคนเอามาให้ ก็เลยแบ่งมาตำอยู่3ลูกนะครับ ขออนุญาตเทน้ำก่อนนะครับโอ้ โอเค ผมลองชิมนะครับ คำแรกนะครับ กระท้อนที่เอามาตำเนี่ยเป็นกระท้อนที่ยังไม่สุกดีนะครับ จะมีความ เปรี้ยวความฝาด อยู่ในตัวนะครับ เหมาะสำหรับกิน เป็นอาหารกินแก้ง่วงตอนช่วงบ่ายนะครับ ความเปรี้ยวกับความฝาดที่แบบ ใครง่วงๆอยู่นะฮะในบ้านมี ต้นกระท้อนฮะช่วงนี้มันออกพอดี ลองดูนะครับ แค่ พริกปลาร้าชูรสน้ำตาล น้ำปลานิดหน่อย แค่นี้ท่านก็ จะได้ เห็นสวรรค์นะเห็นไหมฮะ นะครับ กินกับ ฝักกระถินอ่อนนะครับ ตำกระท้อนนี่ อย่าห่วงน้ำตาลนะครับน้ำตาลใส่เยอะๆเลยไม่งั้น กินยากครับ ต้องออกรสชาติหวานเค็มนัวเผ็ดนะครับ เพราะว่าตัวของกระท้อนมีความเปรี้ยวมากเลยในตัวแล้ว ตัวนี้ใส่พริก ไป4 เม็ดครับไม่ใส่เยอะแต่ก็ เป็นพริกโพนนะครับพริกกะเหรี่ยง เม็ด นี่คือส่วนของเม็ดมันนะครับเม็ดมันนี่ให้ตักน้ำเครื่องของเครื่องตำนะครับใส่เข้าไป เม็ดกระท้อนนี่ เห็นมันลื่นๆนุ่มๆอย่างเงี้ยอย่ากลืนนะครับอย่ากลืนนะครับ เพราะว่า เวลามันย่อยเข้าไปแล้วเนี่ย ตัวที่เป็นลื่นๆนุ่มๆเนี่ยมันจะถูกย่อยไปหมด มันจะเหลือเม็ด แข็งๆที่อยู่ข้างในนะครับแล้วก็ช่วงต้นช่วงก้นกับช่วงหัวมันอาจจะแหลมมากนะครับเม็ดกระท้อน
เตรียมแล้วมาลูกยังเละไหมลูก เละเละตุ้มเป๊ะไหม
ครบรสครับ ทั้ง เปรี้ยวทั้ง เค็มทั้งหวานทั้งเผ็ดนะครับ ก็คงกินไม่หมดนะครับ เพราะอยากลองกินดู เห็นกระท้อนเขาเอามาให้ถ้า ไม่กินอ่ะถ้าไม่ทำอย่างนี้กินก็ ไม่รู้ทำอะไรถ้าลอยแก้วก็มันก็ไม่ได้สวยที่จะเอาไปฝาแล้วก็ลอยแก้วได้ ก็เลยทำอย่างนี้กิน แล้วก็อร่อยมากครับวันนี้ ก็คงกินไม่หมดนะครับ เอามากินให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ตำกระท้อนช่วงบ่ายนี่มันสุดยอดแค่ไหนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอ๋ออย่าลืม กดไลค์กดติดตาม คลิปใน YouTube ด้วยนะครับผมจะได้มีคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ